ทำไมพี่เต้ยทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่ zunnauto คะ
ก็เป็นแฟนเพจ Facebook อยู่แล้วนะครับก็
แฟนเพจนะคะ
ใช่ก็มั่นใจใน zunnauto นะครับในเรื่องการบริการและก็รถครับ
สวัสดีค่ะ มาพบกับยาย่านะคะ วันนี้ฤกษ์ดียามดีนะคะพี่เต้ยนะคะ มาออกรถที่ zunnauto
ครับ
ออกไม่ธรรมดา มาปุ๊บซื้อปั๊บซื้อสดนะครับทำไมพี่เต้ยทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่ zunnauto คะ
ก็เป็นแฟนเพจ Facebook อยู่แล้วนะครับก็
แฟนเพจนะคะ
ใช่ก็มั่นใจใน zunnauto นะครับในเรื่องการบริการและก็รถครับก็รถใหม่ครับ
แล้ว รถใหม่เนาะบริการดีไหมคะพี่
ดีครับดี
แล้วก็ทำรถให้รวดเร็วเนาะ
ใช่ใช่
ถ้ามีโอกาสอ่ะพี่จะแนะนำคุณลูกค้าเข้ามาซื้อที่ zunnauto ไหมเอ่ย
แนะนำครับแนะนำ
แนะนำเนาะ
ครับ
พี่ทำไมถึงตัดสินใจรวดเร็วซื้อรถที่ zunnauto เลยอะคะ
ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้รถครับต้องรีบใช้
แล้วก็สภาพรถตรงปกไหมคะ
ตรงปกครับ
ตรงปกนะคะ คุณลูกค้าค่ะใครที่อยากได้รถสักคันนะคะมาที่ zunnauto ได้เลยนะคะ รับรถได้เลยเนาะเลือกรถเสร็จรับรถซื้อสดได้เลยหรือจะจัดไฟแนนซ์ก็ว่องไวนะคะคุณลูกค้าอยากได้รถคิดถึง zunnauto นะคะมีประสบการณ์กว่า 25 ปีนะคะคัดรถเองเลือกรถเองมอบรถเองโดยเฮียซันนะคะวันนี้ยาย่าและพี่เต้ยขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ